สวัสดีครับ ทุกคนครับผมคุณครูฤทธิ์นะครับ วันนี้เราจะมาแบ่งปันความรู้นะครับ ในเรื่องของการออกกำลังกาย ในกลุ่มของผู้ป่วยที่เป็นโรคเส้นเลือดสมองแตก หรือเราเรียกกันว่าสโตรกนะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอด้วยวิธีการว่ายน้ำนะครับ การว่ายน้ำนะครับจะช่วยทำให้เพิ่มหรือสร้างกล้ามเนื้อของผู้ป่วยได้ดี ท่าแรกๆนะครับที่เป็นท่าและฝึกง่ายที่สุดนะครับ โดยใช้อุปกรณ์ช่วย โดยการใช้ belt ในการรัดเพื่อช่วยให้ลอยตัวได้ดี ก็คือท่ากรรเชียงนะครับ ประโยชน์ของท่ากรรเชียงนี่นะครับ ก็จะช่วยทำให้กล้ามเนื้อ แขนขาทำงานพร้อมๆกัน ก็เป็นการฝึกเรื่องของระบบประสาท ให้มีการ concentrate ซึ่งกันและกันนั่นเองนะครับ จากการที่เราใช้ท่ากรรเชียงนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า ผู้ป่วยเนี่ย บางครั้งเนี่ยจะมีข้างที่ control ไม่ได้นะครับ ก็จะทำงานเบากว่าข้างที่ control ได้ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาที่เราฝึก หมุนแขนหรือฝึกการบริหารหัวไหล่เนี่ยนะครับ การใช้ท่ากรรเชียงเนี่ยจะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยฝึก ข้อต่อของหัวไหล่เนี่ยง่ายขึ้นนะครับ ง่ายกว่าการยืนอยู่บนบกแล้วก็หมุนแขนมากๆเลยนะครับทำให้ผู้ป่วยมีทั้งกำลังใจในการฝึก แล้วก็รู้สึกว่าการฝึกหรือโปรแกรมการฝึกนั้นไม่ทรมานมากเกินไป เหมาะมากๆนะครับสำหรับ คนที่ ต้องการที่จะฝึกให้ตัวเองกลับมาสู่สภาวะปกติ อีกท่าหนึ่งนะครับเป็นท่า กบนอนหงายนะครับ กบนอนหงายนะครับ เราเน้นเรื่องของอุ้งเชิงกรานและกล้ามเนื้อขาด้านใน เน้นข้อต่อครับ สังเกตครับว่าคนที่เป็นสโตรกเนี่ยข้างใดข้างหนึ่งจะอ่อนแรง แต่นี้เราให้ทำแบบนี้นะครับ เป็นการเช็คว่า กล้ามเนื้อเนี่ยใช้งานพร้อมกันได้หรือเปล่า แล้ว พลังของกล้ามเนื้อเนี่ยมีมากน้อยเท่าไหร่ สังเกตได้นะครับ เวลาที่ ผู้ป่วยทำเนี่ยนะครับ ขาทั้งสองข้างเนี่ยจะพยายามออกแรงเท่ากัน ถ้าเขาออกแรงเท่ากันนะครับ ก็จะไปเป็นเส้นตรง แต่ถ้าข้างหนึ่งแรงข้างหนึ่งเบานะครับ เขาก็จะเอียง เขาเรียกว่าว่ายแล้วจะเอียงนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับ ก็เราจะเห็นว่า เป็นการทำให้ผู้ป่วยเนี่ยได้ฝึกระบบประสาทบวกกับ ฝึกพลังของกล้ามเนื้อได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ ง่ายครับ ถ้าสมมุติว่าในท่านี้เราไปฝึกบนบกนะครับ เขาต้องใช้พลังงานหรือใช้กล้ามเนื้อ เยอะมาก เพราะว่าต้องเกร็งเรื่องของหน้าท้องเรื่องอะไร แต่ทีนี้เวลาที่มาอยู่ในน้ำเนี่ยครับ แรงดึงดูดโลกค่อนข้างที่จะน้อยลง ก็เลยทำให้ผู้ป่วยเนี่ยฝึกได้ง่าย ในท่าต่อไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นท่าที่ยากมากๆ อีกท่าหนึ่งเลยนะครับ ก็คือท่ากบนั่นเอง ท่ากบเนี่ย เป็นท่าที่ คว่ำหน้านะครับ จะบอกว่าอันตรายนะครับ ก็อันตรายมากเลยนะครับ ถ้าสำหรับ การฝึกเองโดยที่ไม่มีเทรนเนอร์ เราอาจจะก้มหน้าลงไปแล้วเรา เงยหน้าขึ้นมาหายใจไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทางเราจึง เวลาฝึกเราถึงมีอุปกรณ์ช่วย สังเกตว่าผู้ป่วยนั้นจะต้องคาด belt ไว้อยู่ด้านหน้า เพื่อช่วยพยุงให้ลอยตัว เวลาเงยหน้าขึ้นมานั้นจะง่ายจะรู้สึกง่ายขึ้น กว่าการใช้ตัวเปล่านะครับ เพราะว่าการฝึกเริ่มแรกๆเนี่ยนะครับ กล้ามเนื้อยังไม่แข็งแรงมากพอนะครับ การที่ทำได้แบบนี้นะครับ ก็จะทำให้ กล้ามเนื้อ ของเราได้ตั้งแต่ข้อต่อเอ็นและกล้ามเนื้อเลยนะครับทำงานพร้อมๆกัน และมีความสัมพันธ์กันสังเกตว่า ผู้ป่วยเนี่ย ในคลิปเนี่ยจะต้อง ดึงแขนถีบเท้าต่อเนื่อง อันนี้คือถ้าระบบประสาทหรือกระแสประสาทไม่ดีหรือมาไม่ดีนะครับ ก็จะทำแบบต่อเนื่องนี้ไม่ได้ เพราะว่าจะรู้สึกติดขัดมาก เพราะว่าคนที่เป็นสโตรกเนี่ยปัญหาอันดับที่หนึ่งหนึ่งเลยนะครับ ก็คือปัญหาเรื่องของสมองหรือระบบประสาทในการสั่งงานให้ควบคุมอวัยวะของแต่ละส่วนนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยครับจากการที่เราฝึกในการว่ายน้ำนะครับ จะเป็นการฝึกการสร้างความสัมพันธ์ของกล้ามเนื้อระบบประสาทเป็นอย่างดีนะครับ ตอนนี้หลังจากที่เขาฝึกไปได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะต้องปลดอุปกรณ์ครับ แล้วเรามาตามดูว่าพัฒนาการของผู้ป่วยเนี่ยเพิ่มขึ้นในระดับไหนนะครับ ตอนนี้ผู้ป่วยเองมีสมรรถภาพทางกายเพิ่มมากขึ้น หัวใจฟิตขึ้น กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้น ข้อต่อสามารถทำงานได้ดีขึ้น โดยที่ ระบบประสาทเนี่ยสั่งงานได้ฉับไวมากยิ่งขึ้น ผู้ป่วยสามารถว่ายระยะ ยี่สิบ เมตร หรือ ยี่สิบห้า เมตร ไปกับจำนวน ห้ารอบในหนึ่งท่าได้ การฝึกแบบนี้นะครับ จะทำให้กล้ามเนื้อหัวใจทำงานด้วย บวกกับ กล้ามเนื้อเอ็นและข้อต่อก็เกิดการทำงาน เราจะดูว่าการที่ทำเนี่ยเขามีความสัมพันธ์ไหม ถ้าทำระยะสั้นเกินไปนะครับ เราจะไม่สามารถที่จะดูเรื่องของระบบประสาทในการสั่งงานแบบต่อเนื่อง ของผู้ป่วยนั้นได้ ว่าเขาแสดงออกมาเห็นให้เราเด่นชัด ถ้าเวลาที่ทำงานต่อเนื่องในระยะยาวเนี่ยนะครับ เขาก็จะเราจะรู้เลยว่าทำได้หรือไม่ได้ ในท่าต่อไปเนี่ยเป็นท่าเริ่มต้นที่เราใช้กันก็คือท่ากรรเชียง ท่ากรรเชียงนะครับ ตอนนี้ก็ เป็นอะไรที่ง่ายสำหรับผู้ป่วยไปแล้วครับ ก็สามารถดึงได้ต่อเนื่องและทุกครั้งเนี่ยตอนเริ่มต้น ก่อนหน้าที่จะ ฝึกนะครับ เรียนครั้งแรกๆเลยหัวเราจะรู้สึกติด แต่ตอนนี้นะครับ เนื่องจากว่าการหมุนการทำอะไรเงี้ย เขาสามารถทำสโตรกเหมือนกับคนที่ปกติได้แล้วนะครับ อาจจะรู้สึกติดขัดบ้างนิดหน่อยในบางจังหวะ แต่ท่านี้นะครับ เป็นท่าที่วัดใจหรือ hardcore มากๆ ท่าล่าสุดก็คือท่าฟรีสไตล์ ท่าฟรีสไตล์เนี่ยผู้ป่วยเองจะรู้สึกทรมานแล้วก็ทำยากมากๆเลยครับ แต่ที่ทำได้นี่แสดงว่ากล้ามเนื้อของเขาเนี่ยพัฒนาแล้วนะครับ กล้ามเนื้อพัฒนาขึ้น กล้ามเนื้อเอ็นข้อต่อ และระบบประสาท ข้อสำคัญคือระบบประสาทครับพัฒนาแล้ว ถ้าระบบประสาทไม่สามารถพัฒนาได้ ก็จะยกแขนไม่ขึ้นนะครับผมยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ติดตามกันต่อไปนะครับ